สวัสดีครับ ชาวโยกังโยกวยทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟ 63 หรือว่าจะเป็นเซิร์ฟอื่นนะครับ ที่หาวิธีการปั๊มตำลึงอยู่นะครับ เดี๋ยวจารย์แบงค์ผมขอออกตี้แป๊บหนึ่งนะครับ จะทำคลิปสอนนะครับ วิธีการของผมเนี่ยทำยังไงครับ กล่าวไปก่อน ก็ อันดับแรกครับเข้า LDP Player นะครับ เข้า LD Player แล้วก็เปลี่ยน flare ให้เรียบร้อยครับ เป็น flare นี่ครับ รีไซเคิลตำลึงนะครับ นี่ครับของผมก็จะมีเกือบทุกอันเลย off ให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้นะครับ เราก็รู้กันอยู่ว่าสำนักเรายัง ได้แค่ขั้นเดียวนะครับ เปลี่ยน flare เรียบร้อย ก็ให้กดตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นรูปเมาส์ กำดำเนินการบันทึกวิดีโอเนี่ยกดมาก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าของใคร ยังไม่เคยทำมันก็ยังจะไม่ขึ้นอะไรนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ของผมก็จะมีอยู่ 2 อันนะครับ ตำลึงกระจกก็คือปั๊มตำลึงไปด้วย แล้วก็ย่อยกระจกไปด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเอาการปั๊มตำลึงก่อนนะครับ โดยวิธีของผมเนี่ย จะทำยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับ ก็ พอเรากดอันนี้มาแล้วใช่ไหมมันก็จะขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ให้เราเปิดหน้าร้านค้ามารอเลย เปิดหน้าร้านค้ามา แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการซื้อโสมเนี่ย ซื้อโสมไว้เนี่ย ให้ตั้งแบบนี้ก่อนก็ได้ครับ ตั้ง ซื้อตำลึงอย่างเดียว ก็จะมีแบบปั๊มซื้ออย่างเดียวแต่ว่าไม่ขายนะครับ เพื่อที่จะให้มัน ให้ออกมาหลายๆช่องเพื่อที่จะ กันมันคาดเคลื่อนมาขายอย่างยันวาร์ปอย่างผมเคยทำเนี่ย ยันวาร์ปของผมเนี่ยหายไปเลยนะครับ500กว่าอัน <laughs> ก็ เดี๋ยวเรามาปั๊มตำลึง อันแรกก่อน เพื่อที่จะ ซื้ออย่างเดียวแต่ว่ายังไม่ขายนะครับทำยังไงเดี๋ยวไปดูครับ ก็กดบันทึกเลยครับ เดี๋ยวยังกดร้านค้าก่อนนะครับ แล้วก็กดบันทึกเลย ปั๊บ แล้วก็ทำการซื้อตำลึงเลยครับปั๊บ ปั๊บ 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 แค่นั้นเลยครับ แล้วกด stop ปั๊บมันจะขึ้นมานี่ ก็จะเขียนว่าปั๊มตำลึง เขียนถูกป่าวะ เรียบร้อยครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับเพื่อตั้งค่าสคริปต์นะครับ ก็ ให้ติ๊กที่หยุดด้วยมือนะครับ แล้วก็จะเร่งกี่คูณก็ว่านไปเดี๋ยวผมเลือกที่2ครับ แล้วก็บันทึก แล้วดูการทำงานของมันนะครับ เมื่อกี้นี่เราเซตอันนี้ไว้นะครับ ก็กดเลยปั๊บ มันก็จะเริ่มทำการซื้อเลยปั๊บ ปั๊บ เนี่ยครับ อันนี้ผมไม่ได้กดแล้วนะครับ มันก็จะรันไปเมื่อกี้ผมอาจจะ delay ไปนิดนึง มันก็เลยอาจจะซื้อช้านิดนึงครับ นี่ครับ ก็ปล่อยให้มันซื้อไปครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าวิธีนี้ก็จะเป็นการวิธีซื้อแล้วก็มาทำการขายเองนะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่ 1 โดยการปั๊มตำลึงแบบ ไม่ให้มันขายอัตโนมัตินะครับ ถ้าสมมุติ เราจะ stop ก็กดตรงนี้ครับ มันจะ stop แล้ว ก็เนี่ย ขั้นตอนที่จะให้มัน ปั๊มไปด้วยขายไปด้วย เราต้องมีโสมเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยประมาณแถบหนึ่งเลยได้ยิ่งดีครับ เพื่อการคาดเคลื่อนไม่ให้มันมา กดทำการขายไอ้ยันวาร์ปเนี่ยครับ <coughs> ให้เราปั๊มแบบนี้ก่อนนะครับ อันนี้สูตรผมนะครับ พอเรามีแบบนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปที่ผมจะสอนก็คือ เริ่มกดบันทึกอีกครับ แล้วก็ ทำเหมือนเดิมเลยครับ แต่ว่าอันนี้จะเอาประมาณ 23 รอบนะครับ ผมจะทำการ ขายโสมทีละ 2 ล็อตนะครับ ก็คือ ทีละ 200,000 หลอดนะครับ เห็นมีคนบอกว่าถ้าขายเกิน 300,000 มันจะ ได้ตังค์เท่าเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ แต่ตอนนี้ผมกดไปกี่คลิกแล้วไม่รู้ครับประมาณ 5 แล้วกัน 6 เกินได้นะครับไม่เป็นไร 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23เสร็จแล้วก็กดกา แล้วทีนี้ก็กดจัดเก็บสักทีนึงก็ได้เพื่อให้มันรีรันนะครับ แล้วก็ ทำการกดขายด่วนนะครับ แล้วก็ติ๊ก ประมาณนี้ครับ 2 ช่อง แล้วกดขายด่วนครับ ปั๊บ แล้วก็ กาออกไป แล้วก็กดที่ร้านค้า ปั๊บ แล้วก็กด stop เลยครับ ถ้าไม่ทันก็ย้อนดูเอานะครับ อาจจะงง อาจจะไวนิดนึง ก็มาตั้งชื่อเหมือนเดิมครับ ตำลึงนะครับ <coughs> บวกขาย แล้วตั้งค่าเหมือนเดิมเลยครับ หยุดด้วยมือแล้วก็ตาการเร่ง 2ทีนี้ ถ้าเราจะให้มันทำงาน แล้วก็เปิดกระเป๋าเป้ออกมา แล้วก็กดร้านค้า แล้วก็ทำการกดตรงนี้เริ่มได้เลย ปั๊บ เดี๋ยวคอยดูนะครับ โอ้ไวชิบหายเลย เพราะว่า เมื่อกี้ผมกดไวนะครับ ไวไปไม่ดีนะครับ มันอาจจะคลาดเคลื่อนได้ มันจะทำให้ บางทีมันจะกดซื้อไม่ติดนะครับ เพราะมันไวไปเนี่ย อันนี้ถือว่าไวไปนะครับ บางทีคอมเรากระตุกอะไรเงี้ย มันจะทำให้บางทีมันกดซื้อเกิดขายไม่ถูกนะครับ ดูไปเรื่อยว่าเดี๋ยวมันจะขายให้ดูนะครับ มันก็จะทำตามจำนวนที่เราทำไปนะครับ เมื่อกี้ผมกดไป เดาๆ 23 รอบนะครับ ขอให้เกิน 21 รอบขึ้นนะครับ ก็เอาสัก 23 ก็ได้เนี่ยปั๊บกดจัดเก็บปั๊บ มันก็จะกดขายด่วนเอง แล้วก็ติ๊กมันจะติ๊กประมาณกลางๆนี่เห็นไหมขายแล้ว แล้วมันก็จะทำงานเองของมัน เห็นปะมันก็จะวนเองเลยครับ นี่ครับก็เป็นวิธีของผมนะครับ ก็ เรียนมาจาก อาจารย์พึ่งนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าทำ ถูกกับ ตามที่อาจารย์ทำหรือเปล่า แต่ว่าก็ <coughs> มันก็ใช้ได้ครับสำหรับผมอะ เวลาทำก็อย่าลืมเปลี่ยน flare ก็แล้วกันนะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็อาจจะมาสอนการปั๊มตำลึงบวกขายกระจกนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สงสัยอะไรก็ ถามมาในกิลด์ได้ครับ โอเคครับ